สวัสดีพี่น้องเอาอาป้าหน้าเบา ผู้ติดตาม ลาวสามัคคี ครับ ลาวสามัคคี มื้อวานนี่มีแตกเด้อพี่น้องแต่แห่งใดสองหลุดหนึ่งพี่น้องสองเล่าหนึ่ง แตกมีแตก56พี่น้องแตกอยู่ลาวสามัคคี มื้อนี้สิเป็นตัวใดกะมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อวันที่1ของมื้อแลงมีรัฐบาลนำลาวสามัคคีแตก56พี่น้องตรงๆ วิ่งเก้าวิ่งหกเข่าหกพี่น้องแต่แตก56ตัวจับเนาะ ตัวจ๋อ ลาวอาเซียนหลุด ลาวสามัคคีได้0เข้า40ลาว VIP หลุด ลาวสตาร์ก็หลุดลาวสตาร์ VIP ก็หลุดมาเบิ่ง ของวันที่1พี่น้องเปิดศักราชใหม่ เดือนใหม่มื้อนี้ละ เอาถึงรัฐบาลเอาถึง ลาววงกันเนาะพี่น้องเนาะ ลาวสามัคคีจับคู่พี่น้องบ่หลายใหญ่ห่าง วันที่1กันยายน2567จับคู่เกต2 72 80 34วิ่ง วิ่ง 34 34วิ่งกลม34ล่อง80ล่อง72คู่วิ่งเด่น4ล่อง3แล้วอาเซียน ลาวอาเซียน เซียน จับคู่97 97 70 70 67
บ่เห็นต้นไม้แล้ว โอ้โหต้นนี้ยังแล้ว
วิ่ง 70 วิ่ง 70 ล่อง 70 ล่อง 97 ไม่วิ่ง 70 มากลม 70 ไว้ กลม 70 ล่อง 97 ล่อง 67 กูวิ่งเด่น 7 ล่อง 0
บ่ต้องมาจักหม่องไปเลยเดี๋ยวมันก็พอเลย ไปนั่นเพิ่นแต่ว่ามันบ่อยู่กับคำเบิดดิ มันบ่อยู่กับถนนที่มันอยู่บ่อยู่กับก้อนเบิด
ลาวสามัคคี
คำเบิดไปประมาณจักเส้นนึงนี่ล่ะ
สา มัค คี ลาวสามัคคีจับคู่ 24 45 24 14 45 วิ่ง วิ่ง 14 14 วิ่ง 14 กลม 14 24 ร่อง 45 ร่อง คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 1 ลาว VIP ลาว VIP จับคู่ 45 45 65 48 วิ่ง 48 วิ่ง 48 กลม 48 ร่อง 56 ร่อง 45 คู่วิ่งเด่น 4 ร่อง 8 VIP ลาว VIP แล้วก็ลาวสตาร์ สตาร์ VIP จับคู่ 95 90 49 วิ่ง 90 วิ่ง 90 กลม 90 ล่อง 95 ล่อง 94 คู่วิ่งเด่น 9 ล่อง 0 กลุ่ม กลุ่มเขาไล่กลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเขามาเด้อ 66 9 3 4 9 3 4 9 8 2 2 3 8 ไล่ พี่น้อง ให้เขามาแล้วก็แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ เพื่อสิบ่ได้ผิดพลาดกดกระดิ่งติดตามไว้บรรลุนจะได้เห็นง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ คันบ่กดกระดิ่งติดตามไว้บ่เห็นเด้ยามปล่อยออกไปพี่น้อง ลาวสามัคคีวันที่1 กันยายน 2567 2567 จับคู่ 72 80 34 วิ่ง 34 กลม 34 ล่อง 72 ล่อง 80 คู่วิ่งเด่น 3ไอเด่น 4 ล่อง 3ลาวอาเซียน 79 70 67 วิ่ง70กลม70ล่อง67ล่อง97คู่วิ่งเด่น7ล่อง0ลาวสามัคคี24 14 45วิ่ง14กลม14ล่อง24 45ลาว VIP 45 65 48วิ่ง48กลม48ล่อง45 65คู่วิ่งเด่น4ล่อง8ลาวสตาร์ VIP 95 90 49วิ่ง90กลม90ล่อง95ล่อง949คู่วิ่งเด่น9ล่อง0หาพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วกะ ให้โชคโชคมันหมันกันเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลง 2 ทุ่มครึ่งโชคมันกันทุกคู่ทุกคน ร่ำรวยร่ำรวย เงินไหลนองทองไหลมาเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจน พ้อกันใหม่สุดต่อไปพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดี